เฮ้ย เอาแล้วเกิดอะไรขึ้น สั่นเลย ทั้งสั่นทั้งร้องเลยตอนนี้ ที่หน้าปู่องค์ดำนะทุกคน เอาแล้ว เอามาอีกแล้ว
อ๋อขนลุก
เฮ้ยอุ้ยดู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 ขนหน่อยอุ้ยดูขนแขนพี่โอ้โหขนลุกเลยเป็นไงเนาะ
เออขนลุก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ นี่นะคะคุณแม่ท่านนี้นะคะเดินทางมาจากประจวบนะคะทุกท่านได้โชคนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะ หลังจากงวดก่อนเนาะคุณแม่เพิ่นมาจับล้วงไข่ปิงปองนะคะถูกบนล่างเลยนะคะ วันนี้ก็ได้นำนะคะผลไม้แล้วก็น้ำแดงแล้วก็น้ำเปล่านะคะมาแก้บนเนาะมาไหว้ปู่องค์ดำนะคะทุกท่าน งวดก่อนได้จากการล้วงปิงปองนะเดี๋ยวรอลุ้นนะว่าวันนี้เนาะโค้งสุดท้ายนะว่าคุณพี่เพิ่นจะจับได้ ตัวไหนบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่าจะหยิบนะได้เลขตัวไหนบ้างนะคะ ได้เลขห้าตัวแรก ห้าหนึ่งเอา ห้าหนึ่งนะ เอามาอีกแล้ว
อ๋อขนลุก
เฮ้ยอุ้ยดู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 ขนหน่อยอุ้ยดูขนแขนพี่โอ้โหขนลุกเลย
เออขนลุก อื้อหือ
แสดงว่าต้องตรง
โอ้สาธุ
เลขตรงใจอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ห้าหนึ่งห้าใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
อันนี้คือขอสามตัวบนเลยเหรอคะ
ถ้าขอ ก็ ก็ให้ได้ค่ะ
ร้องไห้ อุ้ยทำไมร้องไห้เลย แล้วแล้วแล้วอุ้ย คุณพี่เพิ่นร้องไห้เลยนะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น หลังจาก หลังจากจับปิงปองได้ห้าหนึ่งห้า
มาเดี๋ยว
เฮ้ย เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นสั่นเลย ทั้งสั่นทั้งร้องเลยตอนนี้ ที่หน้าปู่องค์ดำนะทุกคน เอาแล้ว เป็นไงเนาะ โอ้พี่เพิ่นร้องไห้เลยทุกท่าน
พ่อของอาจารย์นอตตี้ก็จะอยู่ในถ้ำ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะ ร้องไห้เลย <gasps> อาการเป็นไงคะพี่
มัน มันสั่น
สั่นอืม
แล้วก็ชา
ชาไปหมดเลยเหรอคะตอนนี้พี่มีองค์หรือเปล่าคะเนี่ย
น่าจะมีค่ะ
น่าจะมี <laughs> คล้ายๆมีเซนส์อยู่เนาะ
ค่ะ
อืมแล้วอาการเป็นไงคะแบบนี้
อืม
ปู่มาทักหรือเปล่า <laughs> เราไม่ถูก
<laughs> เขาไม่ถูก คนลุกตั้งแต่เข้ามา
ขนลุกตั้งแต่เข้ามาเลยอืมนั่งร้องเลยนะหลังจากล้วงปิงปองเสร็จที่หน้าปู่องค์ดำเอาแล้ว
รอบแรก ตรงกับเลขที่ชอบอยู่
ตรงกับเลขที่ชอบด้วยอืม
ห้าหนึ่ง
เลขฝันเหรอคะคุณพี่
ก็ฝันว่ามีเด็กเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็พาเขาไล่ฆ่าแล้วเด็กคนนี้มาช่วยเรา
อ๋อฝันว่ามีคนมาไล่ฆ่าแล้วก็มีเด็กผู้ชาย
ใช่ มีเด็กใช่มีเด็กผู้ชายมาช่วย
มาช่วย เด็กเด็กก็หนึ่งผู้ชายก็ห้าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่แต่แต่แต่ชอบ
<laughs> แต่ว่าชอบเลขนี้อ๋อแล้ว
ชอบห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
ห้าหนึ่งแปดหนึ่งเลขที่ชอบเลยอืมแล้วถูกมากี่งวดแล้วคะคุณพี่
ใช่ชอบ ก็ <laughs>
<laughs>
ก็ถูกเกือบทุกงวดนะคะ
อ๋อถูกเกือบทุกงวดโอ้โหนับงวดได้ไหมคะ
ใช่ แต่แต่มันถูกน้อยเราเราซื้อน้อย
อ๋อแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆ
ใช่ได้เรื่อย
ศรัทธาที่ปู่เลยไหมคะเคยฝันเห็นปู่ไหม
ๆเคยค่ะ
เคยอืม
ปีหนึ่งแล้วมั้งติดติดตามอาจารย์มาแล้วทีนี้เราอยู่ประจวบเราไม่ได้มา
อืม ค่ะ
ก็ย้ายมาทำงานที่ขอนแก่น
อ๋อค่ะคือชอบเลยใช่ไหมคะเลขจับปิงปองเมื่อกี้
ก็เลยมา ใช่ ชอบ มีชอบมากก็แปดหนึ่งห้าหนึ่งแต่เรา
แปดหนึ่งห้าหนึ่ง
เรายังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เพราะเราหาไม่ได้
อ๋อ
ก็ซื้อแต่แปดหนึ่งไว้
ค่ะแล้ววันนี้จับแล้วก็จะออกไปเอาลอตเตอรี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ข่าวว่างวดก่อนเนี่ยถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
แค่ทำมามาล้วงที่นี่ได้เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
ใช่
อืมแต้มเดียวเกือบถูกสามตัวเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
ก็เลย ก็เลยไปตัดหาลอตเตอรี่ไม่ได้เจ็ดศูนย์สามมันมีแต่ศูนย์สาม
อ่าค่ะก็เลยไปตัดซื้อ
ทีนี้ก็เลยไปตัดเอาแต่ศูนย์สามแล้วก็ไปไปใต้ดินมาได้หน่อย
อ๋อ ก็โอ้โหก็ยังได้อยู่
ค่ะ
ศูนย์สามเนาะ
แล้วก็เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนี้เราไปไหว้ปู่ที่วัดอะไรนะเคยเลยไปนี่หน่อยนึงจำจำไม่ได้
ค่ะ
ก็ได้เก้าเจ็ดมา
เอาวันนี้วันนี้ไปยังคะ
วันนี้จะไปแก้บนอีก
โอ้จะไปแล้ว
บนไข่ไว้อะ
อ๋อค่ะ
ไข่เก้าศูนย์ลูก เก้าศูนย์
เก้าสิบลูก
หน้าเลขแปดตรงมือพี่อะ
เออ
หึ
หึ
เลขแปด
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ถูกหวยสามตัวมาแล้ว แฟน
อ๋อ
พวกพวกได้แต่ว่าเรามองไม่ออก พวกขอดูแล้วเขาก็ได้สามตัวตรง
ใช่ไหมคะ อ๋อ มองยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมองตรงนี้ได้สามตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เลขออกตรงมือคุณพี่
อ๋อ แต่หนูก็เห็นเลขสองอยู่ตรงนี้ <laughs> เออ
ใช่ สามห้าสอง
สามห้าสอง
งวดที่มันออกสามห้าสองอ่ะ
ค่ะ
เขามาขอขอดูแล้วเขาก็ไปซื้อแต่เราไม่รู้ว่ามัน
อืม ค่ะ
ออกตัวไหน
อืมเดี๋ยวคุณพี่ยกขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ
เอาวันนี้เห็นเลขอะไร
เอาแล้วเดี๋ยวเราส่องแป๊บหนึ่ง
<laughs> เราก็มองไม่ออกเหมือนกันแต่คนอื่นเขาเห็น
นะเห็นแล้วหก
สองอะไร
มีหกมีสองมีเจ็ดด้วยว่ะโอ้โหหาดูเอานะทุกคน มีคนได้สามตัว
ใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเพื่อนก็มากับดวงดวงด้วยเนาะ
สองสามห้า
เพื่อนจะเห็นเป็นตัวเลข แล้วคุณพี่ มีเหตุการณ์อะไรไหมคะก่อนมาที่นี่
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ตั้งใจมาอย่างเดียวเลย
ตั้งใจมา
เพราะว่าขอเขาไว้แล้วก็ต้องมามีมากมีน้อยก็ต้องมาได้มากได้น้อยก็ต้องมา
อืม เมื่อกี้ล้วงแล้วห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเลยเนาะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
นะคะ
ใช่ไหมเมื่อกี้
ห้าห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
ค่ะ
เออ
เลขหาม ห้าหนึ่งห้าหรือห้าเจ็ดห้าเนาะทีนี้ เป็นเลขที่ชอบด้วย
ชอบชอบห้าหนึ่งห้าหนึ่งชอบเพราะว่าวันนี้ชอบหนึ่ง
อืม ชอบเป็นจากความรู้สึกเลยเหรอคะชอบอื
ใช่ มี
ม
มากี่ครั้งแล้ว
ห้าหนึ่งแปดหนึ่งนี่ครั้งที่สอง
ห้าหนึ่งแปดหนึ่งมาครั้งที่สอง
เห็นปู่แล้วรู้สึกยังไงคะเนี่ย
สั่น
สั่น
สั่น ขนลุกตั้งแต่เดินเข้าแล้ว
<laughs> ร้องไห้เลยเนาะเมื่อกี้ ปู่จะลงแล้วมั้ง
ไปรอบแรกไป ไปวัดศรีบุญเรืองก็
ค่ะ
ก็ลง
อ๋อ ไปที่อื่นแต่ว่ายังไม่เคยลงที่นี่อ๋อแต่ว่าเป็นปู่พญานาคที่ลง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อาการแบบนี้ไหมคะก่อนก่อนองค์ลงที่อื่นที่ไป
ที่อื่นหนักกว่านี้หน่อยนึง
เราจะหนักกว่านี้ แต่ว่าที่ปู่นี่ก็แค่ร้องไห้กับสั่นชาไปทั้งตัวเนาะเมื่อกี้ <laughs> อยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาเลย
ร้องอีกแล้ว
<laughs>
มาที่นี่ล้วงแต่ไข่เหรอคะหรือว่าจุดเลขธูปด้วย
ใช่ค่ะ โอ้ย ยังไม่ได้จุดธูปเลยค่ะ
อ๋อ งวดก่อนก็คือล้วงแต่ไข่เหรอคะอ๋อ
มาล้วงแต่ไข่ ใช่มาล้วงแต่ไข่แล้วก็ไปไหว้แล้วก็แฟนอยากได้ ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
อยากบูชา
พี่ก็เลยเข้าไปบูชา
อ๋อ
บูชากลับไปก็ถูกเลย
ฮะถูกอีก
ใช่
โอ้โห
วันวันนั้นแหละวันที่มาครั้งแรกนั่น
ค่ะอ๋อ
ก็ เรียกได้สีเขียว สีเขียวที่โชว์มันไม่มีทีนี้น้องเขาไปหาให้
อ๋อ ค่ะได้สีเขียว
ได้สีเขียว
ได้สมใจโอ้โห
ใช่
คุณพี่บูชาอะไรไปบ้างแล้วคะของอาจารย์
คือชอบสีเขียว บูชาเวสสุวรรณค่ะอย่างเดียว
อืมอื
อย่างเดียวเลย
ม
แล้วก็มาไหว้ปู่
ค่ะ
แล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านตื่นเช้ามาก็
ย้
ซื้อหวย
หึ
ถูกเลย
ใช่
แต่เช้าเลย
โอ้โห
ตอนเช้าซื้อตอนเย็นก็ถูกเลยบนล่าง
อ๋อบงวดก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ก็
แล้ว
มาขอปูใหม่
ค่ะวันนี้มาขอปูใหม่เนาะคุณพี่มาโค้งสุดท้ายเลยนะคะนี่
<laughs>
แล้วที่พี่
<laughs>
ไม่
บอกว่ามีองค์นี่องค์องค์ไหนคะปู่องค์ไหน
คงคงไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าเข้าเข้าไปทีไรอ่ะจะเป็นอาการแบบนี้ทุกทีเลย
อืม
อืม อาการที่ว่านี่คือตัวสั่นร้องไห้อย่างเดียวหรือว่าแบบเลื้อยลำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ไม่เลื้อยไม่เลื้อย
อืมแต่ว่าคล้ายๆว่าสัมผัสได้จะร้อง
ไม่เลื้อย เหมือนสัมผัสเฉย
อืม คุณพี่
มีแบบ
คุณคุณพี่ย้ำอีกทีเลขที่ชอบมีตัวไหนบ้างคะ
ๆมี แปดหนึ่งห้าหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
กับห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหนึ่งห้าสาม
สามตัวแค่นั้นพอเพราะว่า
อื ม
ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ
ค่ะห้าหนึ่งที่ชอบก็ตรงกับเลขปิงปองเมื่อสักครู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะไม่ต้องซื้อยากเลยห้าหนึ่งห้าเลยเนาะ
ชอบชอบหนึ่ง
แล้วชอบ
<laughs> ชอบห้าหนึ่ง
ค่ะ
ชอบมากถ้าอยากให้มาอยากให้มาบนหรือมาล่างคะ
ให้มาอยากให้มาบนนะ
อยากให้มาบน
อืม
ชอบบน
ชอบบน
บนชอบห้าห้ากับหนึ่ง
อืม
แล้วทะเบียนรถคุณพี่วันนี้ล่ะคะ
อ๋อ เจ็ดสามหกสาม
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 ถ้ามารอบเมื่อกี้นี่ถูกแล้วนี่
สวย <laughs>
<laughs> ก็ล้วงไข่ได้เจ็ดศูนย์สาม
อืมแต้มเดียวก็เกือบ
อื ม
มันมันถูกสามตัวท้ายมั้งเจ็ดศูนย์สามอะ
สามตัวแตกเนาะ ค่ะ
ค่ะ
สามตัวท้ายแต่พี่หาลอตเตอรี่ไม่ได้
โอ้ใช่สามตัวท้ายลอตเตอรี่เนาะก็เจ็ดศูนย์สามเหมือนกัน
เจ็ดศูนย์สามไม่มี
ถ้าพี่ซื้อเจ็ดศูนย์สามกับหกศูนย์สามเมื่อกี้ได้ทั้งสองใบเลย
อืม ใช่ <laughs> เป็นก็ชอบนะคะห้า
จากลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะเจนวน
หนึ่งนะคะแล้วก็มีแปดหนึ่งด้วยนะคะเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่าสัมผัสกับปู่ได้เนาะเมื่อสักครู่ก็เกิดอาการนะคะ สั่นนะคะแล้วก็ชาไปทั้งตัวเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็คุณพี่มาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ อ่าเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ